เครื่องมือไหม ว่าแบบเอ้ยถ้าสมมติเราเศร้าเราไม่ได้ดั่งใจโกรธ แค้นหรืออะไรสักอย่างไม่รู้อะแล้วมันมีเครื่องมืออะไรบางอย่างที่ทำรู้สึกว่าเออมันดีขึ้นได้อะไรเงี้ย
อืม
ถ้าสำหรับเครื่องมืออะจะมีผลกับผมหลังจากที่ ความเศร้าอะเกิดขึ้นมาได้ในระยะหนึ่งแล้ว
อืม
แต่เครื่องมือเหล่านี้มันจะเป็นเครื่องมือที่อะสมมุติว่าถ้าเกิดความเศร้าหรือความทุกข์เกิดขึ้นน่ะ จะชอบหายใจลึกๆเร็วๆแรงๆ
อืม อืม
แล้วความคิดมันก็จะปุ้งหายไปเลย
อืม
กินได้ไหมเวลาเครียดเครียดแล้วกินแล้วดีขึ้น
อืม
อ้วนนะก็นะ
แต่ก็ดี
แต่ก็ดีนะ happy ดีแล้วก็ได้อยู่กับอารมณ์ความสุขแต่มัน
ดีค่ะ ดี
อ่า
ก็ไม่ได้ตลอดเนาะ
ฟังเพลงอ่ะ
ฟังเพลงก็ได้
หรือว่าเสพอารมณ์ให้มันดิ่งหนักกว่าเดิมเข้าไปอีก
อุ้ยไม่นะ <laughs> เราจะเอาตัวเองไปมีความทุกข์เพิ่มทำไม
เอ้ามันมีนะเวลาคนใช่ไหม
มีค่ะคนที่
<laughs> มี
เวลาเศร้ามาก
อกหักก็อยากฟังเพลงอกเกี่ยวกับความรัก
เออ เศร้า ฟังเพลงอะไรก็ยิ่งเศร้ายิ่งไปกันใหญ่
อกหักแล้วก็แบบ
แล้วจะเป็นแบบเราหรือเปล่าที่เขาอยากจะเสวยอารมณ์เศร้าให้มันแบบ เศร้ามาเข้ามาความทุกข์มาเพลงเศร้ามา
อืม อืม
อืม
อืม
อะไรอย่างนั้น
อืมอืมอืม
หรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งก็ไปทำอย่างอื่นไง ไปดูหนัง
อืม
เล่นเกม
อืม
ออกกำลังกาย
ใช่
อันเนี้ยที่เราพูดอยู่มันคือคนทั่วๆไป
อืม
คนทั่วๆไปเนี่ยเวลามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตอ่ะ เขาก็มีความสุขใช่ไหม
ใช่
เออเวลามีเรื่องแย่ๆในชีวิตอ่ะเขาก็มีความทุกข์ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คือเบสิกปกติถูกป่ะแต่ว่าไม่ว่าจะสุขจะทุกข์จะอะไรก็ตามอ่ะพอมันผ่านเวลาหรือผ่านอะไรสักอย่างอย่างเช่นเราเครียดมากวันนี้ไม่ไหวเว้ยแล้วเราก็ลงนอน ตื่นเช้าขึ้นมาเรายังรู้สึกว่าบางทีชีวิตเรายังมีค่าที่จะพอให้ได้ไปต่ออ่ะ
ค่ะ
เออใช่ไหมบางทีบางคนมีครอบครัวอย่างเงี้ยเออมองไปเฮ้ยลูกก็ยังอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ครับผม อืม
เฮ้ยมันยังมีคุณค่าต่อนะว่าเออไม่ว่ามันจะเจออะไรมาหนักแค่ไหนอะลูกก็ยังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมหรืออ่ะพ่อกับแม่เรายังอยู่ตรงนี้ เราต้องรู้สึกว่ามันยังมีคุณค่าอะไรสักอย่าง
อืม
ใช่ไหม
อืม
ถ้าเป็นมนุษย์ปกติมันก็จะมีความ อะไรบางอย่างที่สามารถเยียวยามันได้เองโดยธรรมชาติเหมือนอย่างวีอ่ะบอกว่าบางทีแค่ใช้เวลาแป๊บหนึ่งเนาะ อยู่กับมันแป๊บเดียวหรือว่าสูดหายใจหน่อยใช้ชีวิตปกติเดี๋ยวมันก็อ่ะค่อยๆดีขึ้นแล้วค่อยมีเครื่องมือใส่เข้ามาก็มี
อืม
ใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
โดยธรรมชาติของมนุษย์นะมนุษย์อยากเติมเต็มความสุขในเข้ามาในชีวิตอยู่แล้ว ใครมันจะบ้าที่ไหนอยากจะทุกข์ตลอดถูกป่ะอันนี้มันถึงคนทั่วๆไปนะ
น้อยน้อยคนอ่ะใช้คำว่าน้อยคนดีกว่าที่แบบจะอยากเสพความทุกข์เนาะ
เออ เออ อืม
อืม
บางทีเรามีความฝันอะไรสักอย่างในชีวิตนะหรือเรารู้สึกว่าเราอยากประสบความสำเร็จอะไรสักอย่าง อยากมีเงินมีทอง
อืม
มันยังรู้สึกว่าเออมันมีอะไรสักอย่างในชีวิตที่แบบเออฉันยังมีค่าต่อที่จะให้อยู่รอดอ่ะ เออใช่ป่ะ
อืม
ใช่ครับ
หรือไม่ต้องคิดเบอร์ใหญ่ขนาดก็ได้เช่น ขอให้วันนี้ฉันยังรอดเพื่อที่จะมีอะไรสักอย่างมาให้ลูกฉันกินอะไรเงี้ย
อืม
เออหรือยังมีศักยภาพพอที่จะเลี้ยงดูพ่อกับแม่ได้อะไรประมาณเนี้ย มันก็น่าจะ ไปต่อได้เนาะ ถูกไหม
อืม
เออแต่
ใช่ครับ
มันมี หลายๆคนมีบางคน ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตาม
ครับ
เขาอาจจะไม่สามารถสัมผัสกับความสุขได้เลยอ่ะ
อืม
อืม
นึกออกไหม
อืม
อืม
พยายามก็แล้วอะไรก็แล้วมันไม่มีใครอยากทุกข์หรอกแต่เขาแบบ
ใช่
พยายามขั้นสุดแล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่สามารถแตะหรือสัมผัสไอ้สิ่งที่มันเรียกความสุขได้เลยอ่ะ เคยเห็นอะไรประเภทนี้ไหม
คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเยอะ
เคยเห็น
คนเป็นซึมเศร้าอย่างเงี้ยเขาขาดแรงปรารถนาอะไรสักอย่างที่รู้สึกว่าฉันต้องมีชีวิตต่อ
อา
ๆอืม
ครับ
แม้กระทั่งคือสมมุติเขา หันกลับไปมองเห็นว่าลูกเขาอยู่ตรงนั้น
อืม
พ่อเขาอยู่ตรงนี้แม่เขาอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ยังไม่มีแรงปรารถนาที่จะไปต่อ
อืม
มันดึงเขาไว้ไม่ได้อ่ะ
อืม
อันเนี้ยมันผิดปกติไหม
ผิดสิครับ
โอ้ผิดปกติแล้วค่ะ
แล้วทำไง
ถ้าพูดถึงโรคซึมเศร้า
อ๋อ
มันก็มีคำจำกัดความเนาะว่ามันหมายถึงอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นก็มันก็ต้องแก้ไขไป เช่นที่เรารู้กันว่าอาหาคุณหมอกินยาให้มันระบบ neurotransmitter มันกลับมาทำงานเหมือนคนปกติ
คือก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น
อืม
เริ่มแล้วว่าสมมุติว่าเอ้ยเราวินิจฉัยแล้วว่าตัวเองหรือว่ามีคนมาวินิจฉัยว่าเราเป็นหรือคนรอบข้างเป็นนะเราว่าควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเนาะ
ค่ะ
อืม
ปรึกษาคุณหมอปรึกษาอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ในเบื้องต้นที่เรายังใช้ชีวิตปกติอยู่อะ บางทีเนี่ยไอ้แรงขับดันที่รู้สึกว่าฉันจะต้องไปหาหมอแล้วเว้ยเฮ้ย
อืม
อืม
มันไม่ใช่ง่ายๆนะ
ค่ะ
เพราะแม้กระทั่งแรงปรารถนาที่เขาจะลุกขึ้นมา ลุกจากที่นอนอย่างเงี้ย
อืม
อยากใช้ชีวิตต่อมันยังไม่มีเลยอะ
อืม
พอมันไม่มีแล้วมันรู้สึกไอ้ความทุกข์เศร้าไอ้ที่เป็นมวล ตะกี้มีคนใช้ชื่อว่ามวลก้อนอะไรสักอย่างไม่รู้อะ
อืมค่ะ
มันไล่ก็ไม่ไปนะ
อืมอืม
คือพยายามไล่
อืม
อืมอืม
แล้วว่าเฮ้ยไปไปไปไม่อยากมีความทุกข์ออกไปมันก็ไล่ไม่ได้นะ
อืม
เฮ้ยมันยากนะอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราต้องเข้าใจว่านี่เป็น ไม่ใช่เรื่องปกติละ ถ้าคนปกติเนี่ยมันต้อง สมมติเวลาเราอกหักอย่างเงี้ย
อืม
อืมครับ
อ่ะตอนแรกมันเศร้าแหละใช่ป่ะ
ใช่
อืม
เคยอกหักไหมล่ะ
อุ้ย ไม่เคยมีคนเดียวอะตอนเนี้ย
นี่สุดยอด
<laughs> โอ้โห
เวลาแบบอย่างคนอกหักเนี่ยมันรู้สึกว่าบางทีโลกทั้งโลกมันถล่มทลายลงไปเลยนะ
อืม
มันไม่เหลือเลยอย่างเงี้ยแต่อ่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอ่ะเขายังสามารถอยู่ต่อได้เนาะ
อืม
หรือว่ามีเรื่องราวอะไรหรือมีเครื่องมืออะไรบางอย่างที่ยังแบบว่าโอเคต่อให้ร้องไห้เป็นฟืนเป็นไฟจะอะไรยังไงก็ตามเนี่ยมันยังไปต่อของมันได้และพอเวลาเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นได้เองอันนี้คือ ศักยภาพอย่างหนึ่งของมนุษย์อะ ทั่วๆไปที่คุณจะมีเพราะฉะนั้นอย่างแรกอยากให้แยกให้ออกระหว่างความเศร้าโศกเสียใจ
อืม
เศร้าโศกเสียใจ
ค่ะ
อกหักโดนโกง
ค่ะ
พ่อตายแม่ตายอะไรไม่รู้แหละเศร้าเสียใจกับการซึมเศร้า มันคนละเรื่องกัน
อืมคนละอย่างกันค่ะ
คนละเรื่องกัน
มันตัดสินไม่ได้หรือว่าเอาความรู้สึกเบสส่วนตัวไปตัดสินไม่ได้ว่าแบบ โอ้ยที่เศร้าเนี่ยเพราะว่าอ่อนแออย่างเงี้ย
อืม
นึกออกปะมันมีพฤติกรรมแบบเนี้ยหรือคน คนยุคเก่า ไม่เข้าใจ ว่าทำไมเป็นแบบนี้ก็จะชอบเปรียบเทียบว่าไอ้เด็กสมัยนี้อย่างเงี้ย
ไม่อดทนเอาเสีย
ทำไม
เปรียบเทียบ
เลย
ไม่อดทนเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบทำไม
อืม
แค่นี้ก็ไม่สู้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทำไมใจไม่สู้วะอะไรอย่างเงี้ย แต่ในความจริงย้อนกลับไปเราก็นึกถึงว่ามนุษย์คนหนึ่งอ่ะใครมันจะบ้าอยากเศร้าทุกวันนึกออกไหม
ใช่
อืม
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอ่ะเพราะเราบอกว่าทุกคนก็แสวงหาความสุขใช่ไหมอยากมีความสุขอยากกินอาหารดีๆอยากไปเที่ยวอยากอยู่กับคนที่รักอะไรก็แล้วแต่
<chuckles>
มันก็ต้องไปตะเกียกตะกายหาความสุขอยู่แล้วธรรมชาติของคนน่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
มันไม่มีใครตะเกียกตะกายหาความทุกข์หรอก
อืม
อืม
เพราะนั้นไป บูลลี่ไม่ได้
ใช่ ทุกคนมีความทุกข์เป็นของตัวเอง
มันคือ ใช่มันก็ถ้าคนถึงขั้นว่ามันไม่สามารถดีดหรือไล่หรือตะเกียกตะกายหาความสุขได้แล้วอ่ะคือเราก็ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่พยายามนะ แต่มันเป็นอาการอะไรบางอย่างเนาะ
มันมีปัจจัยมีเหตุปัจจัยบางอย่าง
ใช่คือเราก็เข้าใจว่าเหมือนกับว่าเราไม่สบายอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเหตุของการไม่สบายใช่ป่ะ
อืม ครับผม
มุดเป็นโควิดเป็นโควิดเพราะว่าได้รับเชื้อโควิดเข้ามา ใช่ไหมได้รับเชื้อเข้ามาทำไงรักษาสิครับใช่ไหมกินยาแยกกักตัวอะไรก็ว่าไปใช่ไหมกินยาพอหายปุ๊บกลับมาใช้ชีวิตปกติ นั้น พอเรามีอาการแบบนี้เรามีความเศร้าหรือซึมเศร้าหรืออะไรไม่รู้อ่ะก่อนที่เรายังแยกไม่ได้ก่อนยังแยกไม่ได้อยู่เนี่ย ต้องรักษา
อืม
ถูกไหม
อืม
ครับ
อย่าเพิ่งตอนแรกนี่แบบอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ้ยยังไม่ได้พูดเรื่องซึมเศร้าอะไรอย่างงี้นะ
อืม
หมายว่าโดยทั่วๆไปไม่ว่าเรารู้สึกเศร้าอะไรสักอย่างรู้สึกโกรธรู้สึกเกลียดใคร รู้สึกแย่อะไรสักอย่างเนี่ยเฮ้ยเราจะต้องแก้ไขมันเปล่าวะ ก็ควรนะ
อืม
อืม
ใช่ไหมเราจะไปอยู่อย่างนั้นตลอดมันเพื่ออะไรอ่ะ
อืม
ถ้ารู้สึกตัวทันเนาะ ก็ต้องทำอะไรบางอย่าง
ใช่ไหมแต่โดยสัญชาตญาณคนปกติเขาก็จะพยายามทำอยู่แล้วแหละ เครียดมากไม่ไหวไปหาอะไรกินอร่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
ก็กินอาจจะอ้วนหน่อย <laughs> แต่ก็มันมีเครื่องมือบำบัดอะไรสักอย่างเนาะ
อ่าครับผม
เอาไม่ไหวแล้วเว้ยต้องไปชาร์จพลังไปเที่ยว ไปทะเลอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยก็ดีขึ้นก็เยียวยารักษาจิตใจได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
อืม
ป่วยเรายังต้องกินยาเพื่อรักษาเลยเพราะฉะนั้น
อืม
เศร้าก็ต้องรักษาเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
หายาสิ่งนั้นให้เจอใช่ไหม
อืม
ก่อนที่จะไปไกลกว่านี้ นี่ไม่รู้จะพูดอะไรพูดไปเรื่อย <laughs> ก่อนจะไปไกลกว่านี้คืออยากจะให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าที่ตะกี้ตอนคุยกันตอนแรกอะว่าเอ๊ะทำไม
อืม ค่ะ
เราถึงไม่ชอบความเศร้าอะ
อ่าใช่ครับ
ทำไมเราถึงไปให้ค่าเขาในแง่ลบแบบนั้นน่ะ
มันเป็นความ มันยังให้เราแบบทุกข์กายทุกข์ใจไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็เลยไม่ชอบ
อืม
ไม่อยากให้มันเกิด
อืม
อืม
ขึ้น
ถ้าคนมีปัญญาพอนะ เขาจะเข้าใจว่า ในเมื่อเหตุและปัจจัยมันพร้อมให้มีความทุกข์
ค่ะ
มันก็มีความทุกข์
ค่ะ
อืม
ถ้ามันมีความทุกข์
อืม
ก็ถูกแล้ว
อืม
แต่ถ้าเหตุปัจจัยทำให้มันมีความสุข
อืม
มันก็ต้องมีความสุข
อืม
ก็ถูกแล้ว
อืม
แปลว่าถ้าเหตุปัจจัยทำให้มันมีความทุกข์
อืม
มันก็สุขไม่ได้ ก็ถูกอยู่แล้ว
ค่ะ
ทำไมเราไม่ยอมรับตามความเป็นจริงล่ะ ในความเป็นจริงว่าถ้ามันมีเรื่องราวบางอย่าง มันมีเหตุบางอย่าง มีปัจจัยบางอย่างเนี่ยทำให้เรามีความทุกข์ขึ้นมา ก็คือก็ทุกข์นั่นแหละ เราก็รู้ เราก็มีหน้าที่เป็นผู้ดูว่า อ๋อ ตอนนี้ความทุกข์มันเกิด นะทุกข์มันเกิดจากกายจากใจอะไรก็ว่าไป เราเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคทางกาย เราก็เจ็บเราก็ทุกข์นะ
อืม
ค่ะ
ทุกข์ทางกายเราก็ยอมรับว่า อ๋อ มีเหตุปัจจัยทำให้มันทุกข์ทำให้มันเจ็บ อ่ะก็โอเค ถ้าเรายอมรับได้ตามความเป็นจริงก่อนว่า
อืม
ความสุขความทุกข์เป็นเรื่องของธรรมชาติ
อืม
มันเป็นเรื่องที่เป็นปกติ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่มันเป็นไปด้วยตามเหตุและปัจจัยอ่ะ มันอย่างน้อยมันจะสบายใจขึ้นเยอะนะ เราจะไม่ดีดดิ้น จะไม่ดิ้นรนน่ะ จะไม่จะไปนั่งพยายามว่าไม่ได้ ฉันจะทุกข์ไม่ได้
อืม
ก็ในเมื่อเหตุปัจจัยมันถึงพร้อมให้มันทุกข์มันก็ต้องทุกข์ดีวะ
จริงๆถ้าเรามีปัญญาขนาดนั้นแล้วน่ะบางทีเราอาจจะไม่ได้ยึด ว่าจะทุกข์หรือจะสุขแล้ว
อืม
เนาะ
อืม
อ่ะทั้งมันเมื่อกี้เรากำลังพูดถึงเรื่องความเศร้าละ
ค่ะ
เราบอกว่าพอเราเป็นแล้วมันต้องรักษาใช่ป่ะ
ครับ
อืม
ใช่ครับ
มันต้องรักษาด้วยวิธีการอะไรบางอย่างอย่างเช่นการกินการออกกำลังกายการไปเที่ยวนู่นนี่นั่นก็ว่าไป ปล่อยไว้ไม่รักษาได้ไหม
โอ้
โอ้
โอ้โอ้
คือจริงๆอ่ะแต่ละคนมันมีวิธีการนะมันมีเครื่องมือแต่อาจจะไม่รู้ตัวเพราะเราทำเป็นเคยชินปกติเช่นอ่ะมีบอกว่าวีเศร้าในระดับหนึ่ง
ค่ะ
มันเซ็งอะไรเงี้ย แต่บางทีการที่เราใช้ชีวิตประมาณปกติอ่ะมันก็เยียวยาของมันเองเนาะ
ใช่ครับ
อืม
มีโอกาสได้กินข้าวอิ่มได้นอนหลับ นะร่างกายมันก็ฟื้นฟูได้ดูหนังได้ฟังเพลงอะไรที่มันประกอบกันเล็กๆน้อยๆอ่ะได้อาบน้ำอย่างเงี้ย
อืมมันก็หายไปโดยธรรมชาติ
อืม
เดี๋ยวมัน
เนาะ
ค่อยๆคลาย
ก็จะอ่ะ มันก็ค่อยๆคลายไปโดยธรรมชาติแต่การที่แบบ
อืม
มันปล่อยเอาไว้เลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วไม่จัดการอะไรเลยอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งโดยมนุษย์ปกติอ่ะมันไม่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่มันก็จะมีคนที่มันจัดการไม่ได้จริงๆนะ
อืม
เราเห็นได้หลายๆเยอะมากเลยสำหรับคนที่ บางทีเนี่ยตอนปกติเขาใช้ชีวิตปกตินะ
ค่ะ
มีงานมีการทำปกติเลยทำงานปกติอะไรเป็นคนทั่วๆไป เอ๊ะแต่ทำไมอยู่ดีวันหนึ่งเนี่ย มันเริ่มเปลี่ยนเว้ย เริ่มพูดน้อย
อืม
อาหารไม่กิน
อ๋อ
อืม
เริ่มไอสิ่งที่ตัวเองชอบทำอ่ะ
ไม่ทำ
ทำไม่ได้
ต่อให้มันอยู่ตรงหน้ามันก็ไม่เอาแล้วอ่ะ
อืม
อืม
เหมือนชอบกินซูชิมากอ่ะ ปกติกินซูชิแล้วมีความสุขแต่คราวเนี้ยต่อให้มันอยู่ตรงหน้ามันก็ไม่อยากกินแล้วอ่ะ
อืม
เหนื่อยด้วยซ้ำบางทีเออ
หรือกินแล้วไม่มีความสุขแล้วอ่ะ
อืม
อาการมันสามารถหนักขึ้นไปเรื่อยๆได้นะ
ค่ะ
โอ้
จากคนที่เราเห็นเป็นคนธรรมดาปกติใช้ชีวิตปกติมีหน้าที่การงานที่ดีเขาอาจจะแบบวันๆนั่งอยู่กับบ้านเฉยๆ
อืม
ข้าวไม่กินน้ำไม่อาบเสื้อผ้าไม่ใส่
อืม
ค่ะ
อย่างนั้นเลยนะ
อืม
สามารถนั่งเน่าได้ทั้งวันอ่ะ
อืม
ไอ้แบบเนี้ย เขาไม่ได้เรียกร้องความสนใจนะ
อืม
อืม
เข้าใจก่อนนะ
อืม
ถูกไหม
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้คิดว่าใครจะมา
อืม
ใช่เขาไม่ได้เรียกร้องความสนใจนะ
เห็น
อืม
อืม
เขามันเป็นแค่เป็นอย่างนั้นเขาไม่สามารถขับไล่ไอ้ตัวก้อนมวลแห่งความทุกข์ออกไปได้เท่านั้นแหละ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากทำแต่มันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้เรียกร้องให้ใครมาสนใจ
อืม
ก็ต้องเข้าใจด้วยเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าไอ้พลังงานเขาที่ปกติมนุษย์สามารถสัมผัสได้ถึงความสุขอะ ไอ้ศักยภาพที่บอกว่ามนุษย์ต้องการหาความสุขต้องการสัมผัสได้ความสุข
อืม อืม
อืม
ความร่าเริงใจความสบายใจอะ
อืม
มันไม่มี
อืม
อืม
หรือมันทำไม่ได้
ค่ะ
งั้นถ้าเรารู้ว่าเป็นแบบนี้หรือว่าคนรอบข้างเป็นแบบนี้อ่ะ มันไม่ได้ทรีตมันไม่ได้รักษาตามปกติแล้วไม่ได้รักษาจากการฟังเพลง
ครับ อืม
ไม่ได้รักษาจากการกินละ มันต้องทำอะไรบางอย่าง
อืม
พาไปปฏิบัติธรรมได้ไหม
ได้ไหมเหรอ
ได้ไหม
คือถ้าการปฏิบัติธรรมที่แปลว่านั่งสมาธิอย่างเงี้ยยิ่งแย่ลง
เออ
เดินจงกรม
เออ
เพราะมันจะยิ่งอยู่กับตัวเอง
ตึงตึง
อ่า
ตัวตึง <laughs> ไม่
ตัวเตึง
ไม่น่าได้นะครับ
คือถ้าเบื้องต้นสมมติเนี่ยโอ้โหเครียดมากรู้สึกว่าไม่ได้แล้วเริ่มฟังก์ชันในการใช้ชีวิตเขาเริ่มผิดปกติแล้วไอ้สิ่งที่เขาชอบเขาไม่ชอบแล้ว
อืม
อืม
เริ่มไม่อยากยุ่งมุ่งเกี่ยวกับใครแบบเฮ้ยไปไปเดี๋ยวไปปฏิบัติธรรมแล้วลากเข้าไป
อืม
บังคับให้ปฏิบัติธรรมเจ๊ง
อืมค่ะ
ใจเขายังไม่พร้อมด้วยแหละ
เออ
ผมว่า
อยู่ดีพาเข้าไปแบบนั่งเดี๋ยวจะพาไปทำกรรมฐาน10 วันนะที่โกเอนก้าอย่างเงี้ย
อืม ไม่โอเคเลย
<laughs> ไม่ใช่ว่าโกเอนก้าไม่ดีนะไม่ใช่ว่าการปฏิบัติธรรมไม่ดีนะเขาเรียกว่าให้ยาไม่ตรงกับโรค
ค่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
เออ มันเหมือน คนแขนหักคนขาหัก อุบัติเหตุรถชนขาแขนหักห้อยตองแตงตองแตงตองแตงเนี่ยเออแล้วก็บอกว่าเอ้าแขนหักนี่เอาไปปฏิบัติธรรมกัน
แขนหัก
อืมก็รักษาไม่ตรง
เออมันหายไหมล่ะ
ก็ไม่ได้
อืม
มันก็ไม่หายนะ
แขน
ค่ะ
หรือบอกว่าแขนหักไม่เป็นไรปล่อยไว้เฉยๆ มันก็ไม่หายนะใช่ไหมเอาแขนอ่ะละเอียดไปก่อนนั้นแขนหักไปหา
แขน
หมอผิวหนังดีกว่า
ไม่เกี่ยวกันเลยเนาะ
มันก็ไม่เกี่ยวนะเออใช่ป่ะ
อืม
อืม
มันก็ต้องไปอ่ะรักษาตามอาการที่โรคที่เราเป็น
ค่ะ
อันถ้าเรา วิเคราะห์ตัวเราเองแล้วหรือคนรอบข้างแล้วว่าเออเราไม่สามารถจัดการกับไอ้ความสุขเราได้อะไรเงี้ยหรือมันหาไม่ได้จริงๆด้วยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันสัมผัสไม่ได้สัมผัสไม่เป็นเลยที่อาจจะเคยทำได้แต่ตอนนี้มันทำไม่ได้อ่ะ
อืม
ก็อย่าอยู่เฉยๆนะ
ครับ
อืม
ต้องคอยสังเกตตัวเองบ่อยๆเนาะ
อืม ไม่แล้วเชื่อไหมว่าปกติเวลาคนที่เริ่มมีอาการแบบเนี้ย ไม่ค่อยรู้ตัว หรือไม่ยอมรับ
อืม
อืม
เออเป็นเรื่องใหญ่มากที่เขาไม่ยอมรับ
อืม
เอออันไหนไม่ถูกค้านได้นะ
<laughs>
<laughs> แล้ว บางทีเนี่ย ปล่อยเวลาไปเรื่อยๆจนกระทั่งพังแล้วอ่ะ
ครับ
บางทีเป็น5 ปี10 ปี20 ปีเลยนะ
อืม
แล้วค่อยรักษาแล้วค่อยรู้สึกว่าเออมันต้องรักษาละหรือคนรอบข้างรู้สึกทนไม่ไหวละทนไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
เออถึงจะเริ่มกระบวนการรักษาซึ่งบางทีมัน
ไม่ทันนะ
โอ้มันนานเกินไปแล้วอ่ะ
Too late
เพราะว่ามันมีเฟสของมันเนาะ
อืม ใช่ใช่อืม <sighs> เหนื่อยนะ อีกทีหนึ่งคือไม่อยากให้เปรียบเทียบแบบเวลาแบบเฮ้ยเวลาเราเศร้าอ่ะเวลาเรารู้สึกเศร้าใจเรารู้สึกเสียใจอ่ะไปเปรียบเทียบกับคนที่เป็นซึมเศร้าอ่ะ
ครับผม
มันคนละเวกันนะ ใช่ไหม
ค่ะ
ซึมเศร้าไม่เท่ากับเศร้าเสียใจ
ครับ อืม
เออ เนาะอันนี้เฉพาะซึมเศร้าอย่างเดียวนะ
อืม
ครับ
พูดไปพูดมาเข้าซึมเศร้ายังไงไม่รู้